ครับตอนนี้สิพาผู้เฒ่าไปกินหมูกระทะพี่น้องนะครับ
เอ้ยมันมาหัวจ้า
นี่จะพาคุณแม่เรียบปลาไหลนะครับไปกินหมูกระทะนะครับนี่รถสองคันพี่น้อง ส่วนป้าไข่อยู่บ้านนะครับป้าไข่ปวดแขวพี่น้อง ป้าไข่ปวดแขวกินบ่ได้ ก็เลยนอนอยู่บ้านครับ เดี๋ยวซื้อมาฝากพ่อการลาดหมูกระทะครับ สวัสดีครับวันนี้พาน้องน้ำหอมมากินหมูกระทะนะครับทุกคน
วางฟังคุณก้อนกันเลยค่ะ
happy เลย ทีมงานเรายังไม่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
หอมครับ น้ำหอมครับ
นะพี่หอม มองกล้องสวัสดีครับกล้องก่อนครับครับก่อนทำไงลูกสวัสดีครับทำไง ครับ
เออ สวัสดีครับวันนี้ก็พาคุณแม่พี่ป้านาอานะครับมา กินเนื้อกระทะเหมือนเดิมนะครับทุกคน
เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาว
ทุกครั้ง ทุกครั้งที่น้องดิวกลับบ้านนะครับนี่หลานหลาน หลานหลานก็มาทานนะครับคุณแม่คนสวยโต๊ะประจำเหรอแม่
ใช่ค่ะ
โต๊ะประจำเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
อ่าน้ำเปล่าแบบ
happy ครับวันนี้ อิ่มสุขอิ่มใจ
อ่ะเด้อพี่น้องกินข้าว
นี่ครับ โอ้ ของโปรดแม่เรียบครับวันนี้
ครับ
ส่วนป้าไข่อยู่บ้านนะทุกคนป้าไข่ปวดฟัน เดี๋ยวซื้อไปฝาก happy ครับวันนี้ เป็นความสุขเล็กๆนะครับเมื่อทุกครั้งที่ดิวกลับบ้านมานะครับก็ได้ เลี้ยงญาติพี่น้องตลอดนะครับ
เรียนมันมา
ว้าว
บอกมันไปโอ้โห สามมากเลย
ว้าว
ไม่เอาอย่าง
นี่ครับปลาไหลก็มาครับแซ่บๆเด้อป้า
สามชั้น จ้า
แซ่บๆ แกล้งแกล้งตีเข่าพี่น้องแกล้งฟาดเข่า ตีเข่าแล้วก็มากินเข่ากินเข่าแรง น้ำหอมกินข้าวครับนี่พี่เฮง
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
พี่เฮง พี่เฮงป้อนข้าว
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
happy นะ เก็บภาพบรรยากาศนะครับทุกครั้งที่ น้องดิวกลับบ้านมานะครับ เป็นความสุขเล็กๆนะครับในครอบครัว มานะครับแฟนคลับกินข้าวน้ำกันเด้อแฟนคลับกินข้าวน้ำกัน นี่
อืม
แซ่บๆน้ำกันครับ แซ่บบอยะดา
แซ่บค่ะ
แซ่บๆคือเรา
เออมื้อนี้เจ้าบ่ต้องเอาน้ำหอมเจ้ากิน
นี่ครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์ TikTok ครับส่วนนี้เป็นคอนเทนต์ Facebook ครับปะปะไร โอ้กระทะนี้น่ากินมาก
เอออร่อยอร่อย
โอ้ทุกคน เพราะว่าพี่ดิวจะไปเกาหลีนะทำทรงผมเกาหลี นี่เสื้อเสื้อไอดิวนะ เสื้อกีฬา เสื้อทีม แซ่บบ่แม่
แซ่บค่ะ
แซ่บแซ่บนะครับ แซ่บบ่อ้าย แซ่บพี่น้อง อร่อยไหมครับ
อร่อยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เยี่ยมเยี่ยม ความสุขเล็กๆนะครับ ใครที่แบบว่ากลับบ้านมาก็ อย่าลืมอยู่กับครอบครัวนะครับ น่ารักน่ารักกัน
น่ารัก
คุณชาลิสาก็บริการนะครับ เขาตัก
สวัสดีค่ะ
ตักนู่นตักนี่มาให้นะครับ
ครับ
หุ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
มาทะ ไม่ต้องสืบค่ะ คุยกันดิ
โอ้โห
ครับ
enjoy ครับทุกคน โอ้ มาเที่ยวนี้ happy มากนะครับเห็นครอบครัวมีความสุข มีรอยยิ้มได้มาเกี่ยวข้าว ได้มา เติมพลังใจที่บ้านบ้านนานะครับ ก็รู้สึกว่า happy มากๆนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ มากินข้าวด้วยกันนะ เย้
ป้า
สวัสดีครับ ตอนนี้สิพาผู้เฒ่าไปกินหมูกระทะ